ตอนขี้ผึ้งสีปาก
อืม วิเชียรมาศเอาอะไรทาปากอ่ะ
ขี้ผึ้งจ้า
มั่วแล้วนี่มันตลับยาหม่องตั้งหากอ่ะ
<laughs> เก้าแต้มจำผิดแล้วจ้า
ไม่ผิดหรอกนี่ไงดมดูสิอืมอ๋อ ไม่ใช่ยาหม่องจริงๆด้วย
อันนี้เขาเรียกว่าขี้ผึ้งสีปากเป็นของสำหรับคนที่กินหมากพลูใช้สีปากเพื่อกันริมฝีปากตึงและแห้งเพราะถูกปูนกัดริมฝีปากแตกกันปากแห้งและแตกเวลาอากาศหนาวจัดได้อีก
แล้วขี้ผึ้งสีปากมันทำมาจากอะไรเหรอ
ฉันอธิบายให้ฟังเองจ้ะขี้ผึ้งหมายถึงส่วนของรังผึ้งหรือรวงผึ้งถูกคั้นน้ำหวานออกหมดแล้วนำมาหุงเป็นไขที่แข็งตัวสีขาวนวลนวลไขที่ได้จากการหุงรวงผึ้งนี้เรียกกันมาแต่เก่าก่อนว่าขี้ผึ้งขี้ผึ้งอย่างที่จะใช้สีปากนี้ต้องเอาขี้ผึ้งซึ่งเป็นปึกแข็งมาปรุงให้เนื้ออ่อนนุ่มและมีกลิ่นหอมส่วนคำว่าสีในที่นี้หมายถึงใช้ขี้ผึ้งลูบไล้ริมฝีปาก
ศรีสวัสดิ์รู้วิธีทำขี้ผึ้งสีปากไหม
รู้จ้ะขี้ผึ้งสีปากมีอยู่สองอย่างคือขี้ผึ้งกะทิกับขี้ผึ้งน้ำมันมะพร้าววิธีการทำคนสมัยก่อนเรียกว่าหุงขี้ผึ้งสีปากการหุงขี้ผึ้งกะทิที่ได้จากมะพร้าวแก่ขูดตั้งไฟเคี่ยวจนกะทิแตกมันจึงเอาขี้ผึ้งใส่ในกะทินั้นเคี่ยวให้เข้ากันจนเป็นขี้โล้ออกสีเหลืองๆเอาลงจากไฟกรองใส่ภาชนะแล้วคนต่อจนขี้ผึ้งเย็นและจับตัวกันจึงขูดทำเป็นเส้นขดเป็นวงเล็กๆวางติดกับใบลานหลังจากนั้นอบด้วยควันเทียนและดอกไม้สดเพื่อทำให้ขี้ผึ้งหอม
ขี้ผึ้งน้ำมันมะพร้าวก็ใช้วิธีเดียวกันหรือเปล่าจ๊ะ
คล้ายกันจ้ะการหุงขี้ผึ้งน้ำมันมะพร้าวจะใช้น้ำมันมะพร้าวบริสุทธิ์ตั้งไฟให้น้ำมันร้อนแล้วเอาดอกกระดังงาที่รมควันเทียนอบไว้กับดอกมะลิสดลงเจียวในน้ำมันจนดอกไม้กรอบจึงช้อนขึ้นเอาขี้ผึ้งใส่ลงกวนให้เข้ากันกับน้ำมันมะพร้าวแล้วเติมหัวน้ำมันหอมลงผสมให้มีกลิ่นตามต้องการแล้วพักไว้จนขี้ผึ้งเย็นและจับตัวกันจึงขูดทำเป็นเส้นขดเป็นวงเล็กๆเอาติดบนใบลานรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า
ขี้ผึ้งสีปากเป็นของอ่อนนิ่มเลยต้องใส่ในตลับให้เก็บรักษาไว้ใช้ได้นานๆ
ใช่แล้วจ้าวิเชียรมาศ
เอ๊ะ <laughs> ขี้ผึ้งสีปากนี่ดีจริงๆด้วยดูสิ
ว้ายทำไมทาสมันแผลบเลยล่ะก้าวแต้ม
ฉันกลัวปากแตกอะแต่ขี้เกียจทาบ่อยๆก็เลยทาทีเดียวเยอะๆเลยอะ
ก้าวแต้มเอ้ยไม่เคยทำอะไรพอดีพอดีเลยนะ
อืม อืม
แล้วพบกันใหม่นะครับ
แล้วพบกันใหม่นะคะ